ก็สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้เราก็จะมาในดูในเรื่องของคนดังที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ โดยกิฟก็จะเอาเนื้อเรื่องต่างๆ หรือว่าคอนเทนต์เนี่ย มาจากหนังสือชื่อ The Portable Obituary นะคะ ก็คือประวัติศาสตร์ความตายฉบับคนดังเขียนโดยคุณไมเคิลลาโก้นะคะ แปลโดยคุณนพดลเวชสวัสดิ์ คือสมัยโบราณเนี่ยค่ะจะมีคนที่ สมัยโรมันดีกว่า จะมีคนที่เขาแบบจดว่า วันนี้ใครตายบ้างนะคะ ก็เหมือนกับ เป็นงานอดิเรกหรือว่า เขาอาสาสมัครที่จะทำนะคะ แต่ว่าพอหลังจากนั้นมันก็จะมีหนังสือพิมพ์นะหนังสือพิมพ์ก็จะบอกว่าวันนี้มีใครตายบ้าง อาจจะเป็นข่าวฆาตกรรมหรือว่าข่าวอุบัติเหตุต่างๆนะคะ ซึ่ง ชาวโรมันเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาจะมีการตรวจนับประชากรนะคะผ่านสำนักกองกำลังพลนะคะ ซึ่งมันก็จะมี งานอดิเรกของคนบางคนที่เขาชอบที่จะ จดนะคะว่า จดว่าเออวันนี้มีใครตายบ้าง แล้วคนที่ตายนั้นตายอย่างไรนะคะ โดยเริ่มเก็บสะสมเป็นข้อมูลสถิติความตายนะคะ ซึ่งจากงานงานอดิเรกนั้นอ่ะมันก็ทำให้ มีข้อมูลสำหรับคนที่ ได้คนที่มาใช้ใช้ต้องมีความจำเป็นต้องใช้นะคะ ซึ่งใน ลอนดอนนะฮะในลอนดอนศตวรรษทศวรรษที่หก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเนี่ย เขาบอกว่าคนเนี่ย ตายเนี่ยเยอะมาก แต่ว่าเขาไม่ได้ เขาไม่ได้บอกนะว่าตายด้วย ด้วยอ่ะไม่ได้เรียงจำนวนอะว่างั้นเถอะไม่ได้เรียงจำนวน แต่ว่า อาจจะเอาชัดๆเลยก็คือ ถ้าเป็นของอังกฤษเนี่ย ใน ปีหนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้าเนี่ย โรคไข้ดำระบาดนะครับ คนเนี่ย ชาวชาวชาวอังกฤษเนี่ยตายถึง หนึ่งแสน รายนะคะ ต่อมาก็มีเพลิงไหม้ใหญ่ เผาลอนดอนนะคะ ไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ อาจจะมีการทำสถิติว่าการตายเนี่ย ตาย ด้วยอะไร สาเหตุการตายอะไรมากที่สุดนะคะ เราจะมาดูดาราที่เป็นนักร้องนะคะ นักร้องที่เขา ตายด้วยโรคแปลกๆนะคะ ที่อยากจะนำเสนอนะคะ เพราะว่าการอ่านหนังสือเล่มนี้ทำให้ไปเจอ นักร้องคนหนึ่งนะคะ เขา ก็คือเพลงเขาก็ใช้ได้เลยนะ แต่ว่าเหมือนกับการเขียนอ่ะ อาจจะมี การพูดให้เห็น เห็น ข้อคิดอะไรบางอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ซึ่งมันก็คือเพลงนี้เลยค่ะ Just a Poor Boy ของ Mike Furber นะคะ เรามาดูกันว่า Mike Furber เนี่ยเขาตายด้วยวิธีอะไรนะคะ Mike Furber หัวหน้าวง Mike Furber และ The Bowery Boys นะคะ มีเพลงฮิต Just a Poor Boy นะคะ ซึ่งดูเหมือนว่าเพลงนี้จะมีเนื้อหาในแง่ลบ จนเขาเนี่ยผูกคอตายตอนอายุ ยี่สิบห้า ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะคะ